กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับหลังจากผลการแข่งขันของลิเวอร์พูลจบลงด้วยรอยยิ้มและความสะใจนะครับหลายหลายคนนะครับยังมีอารมณ์ค้างนะครับจากเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันอยู่เลยนะครับก็คงต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพราะว่าเกมนัดนี้นะครับมันสมควรที่จะต้องได้รับการปลดปล่อยนะครับหลังจากหมดเวลาการแข่งขันเพราะอะไรครับเพราะทุกอย่างนะครับของลิเวอร์พูลนั้นค่อนข้างจะตกเป็นรองนะครับและเสียเปรียบแล้วทีมเล่นด้วยความอดทนนะครับก่อนที่จะมาแซงชนะนิวคาสเซิลไปได้สองประตูต่อหนึ่งด้วยความสะใจแบบสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับและหลังจากผลการแข่งขันในเกมนี้นะครับและรายละเอียดต่างๆในเกมนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเราคงจะต้องมาพูดถึงกันในหลายๆเรื่องเหมือนกันเลยนะครับเรื่องแรกนะครับคงต้องบอกว่าเรามาดูกันในเรื่องของการประสานงานกันในเรื่องของกองกลางนะครับชุดใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับมูลค่าประมาณหนึ่งร้อยสิบสองล้านปอนด์นะครับนี่คือเกมแรกที่เจอกันคล็อปนะครับจัดทัพนะครับชุดเท่าที่มีอยู่ในแดนกลางลงสนามกันพร้อมเพรียงเลยนะครับวาตารุเอนโดนะครับปักหลักลงนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับและเรารอมานานแล้วนะครับที่จะได้เห็นการประสานงานร่วมกันระหว่างโดมินิกโซบอสไลและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ซึ่งตรงจุดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการที่ประสานงานกันได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของวาตารุเอนโดอาจจะมีนะครับอาจจะมีในเรื่องของข้อผิดพลาดบ้างนะครับแต่เข้าใจได้นะครับเพิ่งมาซ้อมร่วมกับทีมไม่กี่วันจะเอาอะไรมาลงตัวกันได้รวดเร็วขนาดนั้นซึ่งมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ยังสามารถที่จะสามารถประคองทีมได้นะครับแล้วก็เล่นในแบบฉบับของมิดฟิลด์ตัวรับแบบอาชีพนะครับเราได้เห็นการยืนตำแหน่งที่ค่อนข้างจะปักหลักและค่อนข้างจะมั่นคงนะครับมีการซ้อนเพื่อนหรืออะไรต่างๆนานาแล้วก็มีการตามไปเก็บตามประกบนะครับอ่านเกมได้ถือว่าสอบผ่านในช่วงแรกในตอนนี้นะครับถ้าหากจะประเมินกันจริงๆคงต้องใช้เวลากันอีกพอสมควรนะครับขณะเดียวกันนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับเราได้เห็นเขาแล้วว่าถ้าเขาขึ้นไปมีส่วนร่วมในเกมรุกนะครับช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลยังมีสิบเอ็ดคนก็ถือว่าเขาสามารถจะสอดตัวเองนะครับเข้าไปในพื้นที่กรอบเขตโทษของคู่แข่งได้เหมือนกันนะครับส่วนโซบอสไลไม่ต้องพูดถึงนะครับเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานและเทคนิคนะครับเล่นเกมเกมหนึ่งในช่วงระยะหลังนี่ไม่ได้เล่นแค่ตำแหน่งเดียวนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ในสนามมันทำให้บังคับให้เขาต้องปรับเปลี่ยนบทบาทของตัวเองไปเรื่อยๆซึ่งก็ทำได้ค่อนข้างจะดีนะครับพลังงานแรงงานแล้วก็ความดุดันของโซบอสไลมีให้เห็นนะครับก็ถือว่าต้องใช้เวลาแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ต้องค่อนข้างจะน่าชื่นชมนะครับในเกมนัดนี้ซึ่งเกมรับลิเวอร์พูลนะครับเป็นสิ่งที่น่ากังวลเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่เจอร์เกนคล็อปเลือกแท็กติกในการที่จะให้ทั้งหมดนะครับสิบเอ็ดผู้เล่นของลิเวอร์พูลมีส่วนร่วมกับเกมรับนี่ตรงนี้มันสำคัญจริงๆนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นว่านักเตะลิเวอร์พูลนะครับทุกคนนะครับพยายามวิ่งลงมาปิดช่องว่างของ การทำเกมเมื่อนิวคาสเซิลได้ครองบอลนะครับแล้วพื้นที่มันดูเหมือนว่าจะกระชับมากขึ้นจริงอยู่นะครับว่าในช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลเสียประตูนะครับหรือมีจังหวะที่โดนแทงทะลุบ้างแต่ถ้าเปรียบเทียบจากฤดูกาลที่แล้วนะครับหรือเปรียบเทียบจากหลายๆเกมก่อนหน้านี้ก็ยังเห็นว่าทุกอย่างนะครับมันค่อยๆจะเข้าที่เข้าระบบนะครับกับสิ่งที่เฟอร์จิล ฟานไดค์เคยพูดมาเหมือนกันนะครับว่าเกมรับของลิเวอร์พูลมันไม่ได้มันเน้นกันเฉพาะที่แผง back four อย่างเดียวนะครับทุกคนจะมีส่วนร่วมกันในการเล่นเกมรับให้กับลิเวอร์พูลซึ่งเราก็ได้เห็นนะครับแล้วก็เป็นแท็กติกที่ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับสำหรับการจัดระเบียบในเรื่องของเกมรับของลิเวอร์พูลในเกมนัดนี้นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันไม่พูดถึงแล้วก็มันจะเป็นอะไรที่ต้องอึดอัดอย่างแน่นอนนะครับถ้าไม่พูดนั่นก็คือเรื่องความผิดพลาดส่วนบุคคลนะครับมันแก้ไม่หายสักทีหนึ่งทีเดียวนะครับมันทำให้เกิดความผิดพลาดแล้วก็ทำให้ทีมเสียประตูแบบนี้มันง่ายเกินไปมาหลายนัดแล้วนะครับจะทำอย่างไรดีนะครับเจอร์เก้นคล็อปต้องไปจัดการให้มันดีขึ้นกว่านี้นะครับแล้วเกมนี้มันกลายเป็นคนคนเดิมที่เกิดความผิดพลาดนั่นก็คือท่านรองนะครับท่านรองคนใหม่นั่นคือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นัดที่แล้วเราได้เห็นการจับบอลยาวเกินไปโดนฉกไปแล้วท้ายที่สุดเสียประตูนัดนี้ก็เช่นเดียวกันครับเทรนต์ดูเหมือนว่าจะมั่นใจเกินไปออกลูกประมาทนะครับแล้วก็พยายามที่จะเหมือนกับไม่มีสมาธินะครับในจังหวะดังกล่าวนะครับมัวแต่จะไปมองด้านหน้าเพื่อที่จะพาบอลขึ้นไปท้ายที่สุดความผิดพลาดของเขานี้โดนลงโทษนะครับโดนลงโทษแล้วทำให้ทีมต้องเสียประตูตกเป็นฝ่ายเป็นรองคู่แข่งอย่างไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะครับตรงนี้ผมรู้เองว่าเทรนต์เองรู้ว่าตัวเองนั่นแหละเกิดความผิดพลาดขึ้นแล้วนะครับแต่จะทำอย่างไรนะครับถึงจะหายซึ่งตรงจุดนี้ไม่รู้จะอธิบายแล้วก็ไม่รู้จะบอกอย่างไรหลายคนบอกว่าให้ drop เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไปเลยนะครับว่ามีคำถามตามมาคือถ้า drop เทรนต์แล้วจะเอาใครเล่นครับคือลิเวอร์พูลไม่ได้เสริมทัพตรงจุดนี้นะครับยังไงก็ยังเป็นเทรนต์นะครับอยู่ดีแต่เพียงแต่มีสมาธินะครับแล้วก็เล่นด้วยความไม่ประมาทมันน่าจะดีขึ้นได้เหมือนเดิมก็มาเอาใจช่วยกันในจุดจุดนี้นะครับสำหรับเรื่องของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนและความผิดพลาดส่วนบุคคลนะครับจุดหนึ่งนะครับที่น่าชื่นชมในเกมนี้นั่นก็คือเรื่องของความอดทนและการมีระเบียบวินัยในการเล่นของทีมตรงนี้ไม่พูดไม่ได้นะครับเพราะอย่าลืมว่าลิเวอร์พูลนะครับหลังจากที่เฟอร์จิลฟานไดค์นะครับโดนไล่ออกจากสนามไปพวกเขาต้องเป็นฝ่ายตกเป็นรองคู่แข่งนานกว่าหนึ่งชั่วโมงกันเลยเพราะฉะนั้นหน้าที่ของพวกเขาก็คือการรวมพลังกันนะครับแล้วต่อสู้กับนิวคาสเซิลที่มีผู้เล่นสิบเอ็ดคนให้ได้แล้วก็ดูเหมือนว่าทุกคนจะใส่ตรงจุดนี้เข้าไปแล้วก็มันได้รับการแก้ไขแล้วก็ดูเหมือนว่าการเปลี่ยนตัวของเจอร์เก้นคล็อปมันจะถูกที่ถูกเวลาแล้วมันสำฤทธิ์ผลออกมาซึ่งคล็อปค่อยๆเติมนะครับค่อยๆแก้เกมแล้วก็ค่อยๆเติมผู้เล่นลงไปตาม timing เวลาที่เขาได้กำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้เราจะเห็นได้ว่า เมื่อทุกคนนะครับเริ่มเล่นและตกเป็นฝ่ายตั้งรับอยู่นานพอสมควรพละกำลังมันอาจจะอ่อนแรงลงไปนะครับแต่เจอร์เกนคล็อปเองเลือกที่จะถอดโจเอลมาติปออกนะครับการใส่จาเรลควอนซ่าลงไปในช่วงเวลาท้ายเกมเพื่อใส่ความสดความหนุ่มนะครับหลังจากที่มาติปน่าจะอ่อนแรงอ่อนล้าไปแล้วหรือการมีนะครับโจโกเมสนะครับลงมาในช่วงเวลาที่แทนแทนที่ของเฟอร์จิลฟานไดนั่นก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนตัวที่มันจำเป็นแต่ผลออกมาก็คือต้องชื่นชมโจโกเมสด้วยเหมือนกันนะครับนัดนี้ที่เขาสามารถที่จะลงมาแทนเฟอร์จิลฟานไดแล้วมีนะครับผลลัพธ์ออกมาในมุมบวกมากกว่ามุมลบนะครับสำหรับโจโกเมสในนัดนี้นะครับก็ถือว่าเมื่อทุกคนนะครับรวมพลังกายพลังใจกันแล้วมีการเปลี่ยนตัวในช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับดูเหมือนว่าการโจมตีนะครับลูกโต้กลับเร็วๆนะครับที่อาศัยความผิดพลาดของนิวคาสเซิลเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จบสกอร์อย่างเฉียบขาดได้ของดาร์วินนูนเยสก็เป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลนะครับทำได้สำเร็จตามเป้าแล้วมันทำได้ตามแผนนะครับที่จะต้องแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับในมุมของดาร์วินนูนเยสผมต้องบอกว่าสองประตูที่เขาทำได้ในนัดนี้นะครับน่าจะมีส่วนช่วยเหลือในเรื่องของความมั่นใจให้กับเขาเท่านั้นยังไม่พอนะครับน่าจะไปเตะตานะครับทางด้านสตาฟโค้ชด้วยเหมือนกันนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่าดาร์วินนูนเยสนะครับตกเป็นนะครับนักเตะตัวเลือกคนสุดท้ายในตำแหน่งกองหน้าของลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามองได้จากอะไรเรามองได้จากการเลือกใช้งานของเจอร์เกนคล็อปซึ่งดาร์วินนูนเยสนะครับจะตกเป็นตัวเลือกสุดท้ายเสมอนะครับแต่หลังจากนัดนี้นะครับเป็นต้นไปเราต้องมาดูกันแล้วครับว่าจากลูกยิงสองประตูที่สุดแสนจะเฉียบขาดนะครับของดาร์วินนูนเยสจะมีส่วนช่วยเหลือทำให้เขานะครับกลับมาเป็นตัวเลือกแล้วก็พักผู้เล่นแดนหน้าคนอื่นเอาไว้ได้หรือเปล่าเหมือนกันนะครับหลายคนเชียร์นะครับเชียร์ให้ดาร์วินนูนเยสนะครับสามารถที่จะกลับมาเป็นตัวจริงให้ได้นะครับแล้วก็สองประตูนี้ต้องบอกว่าเป็นสองประตูที่บ่งบอกถึงความมั่นใจนะครับในการจบสกอร์ของเขาแตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วอย่างสิ้นเชิงนะครับฤดูกาลที่แล้วบอกเลยว่าการหลุดไปในลักษณะแบบนี้ไม่สามารถจะมีอะไรที่จะมาการันตีได้เลยว่า บอลมันจะเข้าไปซุกก้นตะข่ายแบบเดิมทั้งสองลูกได้แบบนี้เหมือนกันนะครับเราชินตากันแล้วกับการที่ได้โอกาสทองโอกาสที่เหมาะเหม็งต่างๆแล้วดาร์วินนูนเยสนะครับยิงทิ้งยิงขว้างออกไปซึ่งเขากลายเป็นผู้เล่นที่ทิ้งโอกาสทองนะครับไปมากที่สุดเมื่อพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วแต่ฤดูกาลนี้อย่างที่เราเห็นนะครับไม่ต้องเยอะนะครับแต่มันเต็มเปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพอย่างนี้แหละนะครับที่ศูนย์หน้าตัวเป้านะครับจำเป็นจะต้องมีนะครับในช่วงเวลาเหตุการณ์นะครับที่คับขันจะสามารถโผล่ขึ้นมาแล้วก็จบสกอร์ให้กับทีมได้ในช่วงเวลาที่โอกาสนั้นมันมาถึงนะครับก็แสดงความยินดีกับดาร์วินนูนเยสด้วยเช่นเดียวกันนะครับเกมนัดนี้มันไม่ได้เดือดเฉพาะในสนาม แต่มันเดือดไปถึงข้างสนามด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่า จากเหตุการณ์ในเมื่อฤดูกาลก่อนๆที่ผ่านมานะครับก็เห็นได้ว่าสตาฟโค้ชของทั้งนิวคาสเซิลและลิเวอร์พูลนั้นก็เกือบจะมีเรื่องกันเหมือนกันนะครับมาในนัดนี้นะครับก็เพลงรักเพลงแค้นมันก็คงจะยังเหลืออยู่นะครับแล้วตอนช่วงเวลาที่นิวคาสเซิลนะครับได้เปรียบทุกประตูดูเหมือนว่าทางทีมงานของเอ็ดดี้ฮาวนะครับมือขวาของเขาค่อนข้างจะมั่นใจแล้วก็ออกลูกกูยียวนกวนประสาทนะครับก่อนที่ท้ายที่สุดนะครับจะกลายเป็น <laughs> ผู้แพ้ไปอย่างต้องเจ็บแสบเจ็บคันกันอีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรื่องที่เขาทำเรื่องของจุจู้ปากอะไรต่างๆเนี่ยมันถูกนะครับเอามาเล่นนะครับตามหน้าสื่อด้วยเหมือนกันแล้วก็เป็นการเอาคืนอย่างเจ็บแสบของเจอร์เกนคล็อปด้วยเหมือนกันนะครับกับ รอยยิ้มนิ่งๆแต่มันบาดใจเหลือเกินนะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลสามารถที่จะเอาชนะได้นะครับ จุดหนึ่งนะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลนะครับสามารถที่จะเก็บสามคะแนนในนัดนี้แล้วไม่พูดถึงไม่ได้นะครับมันเป็นเพราะตัวลิเวอร์พูลเองด้วยแล้วก็นิวคาสเซิลด้วยเหมือนกันนะครับจุดแรกเลยก็คือเรื่องของลิเวอร์พูลนั้นเราได้ผู้รักษาประตูระดับ World Class มาอยู่กับทีมเนี่ยมันช่างแสนจะอุ่นใจเหลือเกินนะครับนั่นก็คือการเซฟนะครับของอาริซงเบเกอร์นะครับที่มีส่วนช่วยและถือเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนเลยนะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลสามารถเก็บสามคะแนนในนัดนี้ออกมาจากเซนต์เจมส์พาร์คได้อย่างเขาเรียกว่าด้วยความสะใจแบบนี้นะครับเพราะว่าการเซฟนะครับของอาริซงเบเกอร์ในระยะนะครับจ่อๆแบบนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นการที่ถือเป็นเซฟแบบลูกปาฏิหาริย์นะครับเพราะว่าลูกยิงของคู่แข่งนั้นไม่ใช่การยิงแบบฟลุกๆแล้วนะครับเป็นการพักอกแล้วก็ตะบันเต็มข้อในระยะจ่อๆแบบนั้นแต่อาริซงเบเกอร์เอาอยู่ได้นะครับด้วยปฏิกิริยาแล้วก็เป็นการเซฟแบบมั่นใจด้วยนะครับบอลไปชนคานลงมาแล้วก็ตะเกียกตะกายปัดออกหลังไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการเซฟอย่างสมบูรณ์แบบที่ทำให้ลิเวอร์พูลนะครับไม่ตกเป็นรองมากไปกว่านี้นะครับเพราะ ถ้าหากลูกนั้นนะครับยิงตรงตะข่ายเข้าไปนะครับแล้วนิวคาสเซิลออกนำไปสองประตูต่อศูนย์บอกได้เลยนะครับว่ายังไม่รู้เลยว่าเมื่อตอนจบเกมแล้วสภาพของลิเวอร์พูลจะออกมาในลักษณะไหนนะครับเพราะนิวคาสเซิลนะครับจะยิ่งเล่นด้วยความมั่นใจนะครับมากขึ้นไปเรื่อยๆมากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันจะเข้าสู่นะครับเข้าสู่ที่พวกเขาจะโหมใส่เข้าเข้าใส่คู่แข่งแบบไม่มีความเกรงกลัวอะไรแล้วแต่เมื่อสกอร์มันยังคงที่อยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับดูเหมือนว่าการบุกของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยังออกลูกกักกักนะครับออกลูกกักกักไม่ผลีผลามนะครับพวกเขาเริ่มดึงความแน่นอนในการเล่นออกมาใช้ อย่าลืมนะครับว่านิวคาสเซิลเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับว่าถ้าหากพวกเขาเริ่มเล่นช้าเริ่มมีการถ่วงเวลาในการเล่นในจังหวะต่างๆเกิดขึ้นมันช่างน่าจะหงุดหงิดเหลือเกินนะครับและเกมนี้พวกเขาเองบ่งบอกถึงว่าเขาไม่ประมาทและยังมีการกลัวนะครับในฝีเท้าของลิเวอร์พูลอยู่ก็เลยทำให้การครองบอลของพวกเขาจะออกมาในลักษณะของการถ่ายบอลไปมามากกว่านะครับไม่ได้โหมบุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลแล้วก็ไม่สามารถที่จะมีประตูที่สองเกิดขึ้นพวกเขาเล่นกันช้าลงอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็แม้จะมีโอกาสต่างๆนานาในการที่จะพังประตูที่สองให้กับทีมตัวเองได้แต่ดูเหมือนว่านะครับมันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรแล้วก็ยังไม่ได้ชัดเจนยกเว้นลูกยิงของอัลเมรอนนะครับที่ถูกอาริซงเบเกอร์เซฟเท่านั้นนะครับยังมีอีกลูกหนึ่งที่อัลเมรอนนะครับกระชากเข้าไปแล้วก็ยิงชนเสานอกนั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีจังหวะและโอกาสนะครับมันน่าเสียดายเหมือนกันนะครับว่าลิเวอร์พูลนะครับต้องเหลือผู้เล่นแค่สิบคนเพราะว่าดูจากทรงนะครับดูจากการเล่นนะครับเมื่อเหลือผู้เล่นเท่าๆกันถือว่าการเล่นของลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลยังอยู่ในช่วงของความสูสีกันนะครับไม่ได้มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันอย่างชัดเจนสักเท่าไหร่แต่ความผิดพลาดนั่นแหละครับเป็นทำให้เกิดความแตกต่างขึ้นในเกมขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ดีนะครับเมื่อจบเกมนัดนี้นะครับเราลองมาดูกันว่าเอ็ดดี้ฮาวนะครับกุนซือของทางด้านนิวคาสเซิลเขาจะว่าอย่างไรบ้างนะครับซึ่งเจ้าตัวเองก็ยอมรับนะครับต่อความพ่ายแพ้ในเกมนี้นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่เขาต้องจบเกมด้วยความพ่ายแพ้เมื่อคุมทีมอะไรก็แล้วแต่มาเจอกับเจอร์เกนคล็อปแล้วต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แล้วก็เขากลายเป็นกุนซือนะครับที่เจอร์เกนคล็อปนะครับเอาชนะได้มากที่สุดในการเผชิญหน้ากันแล้วนะครับเพราะปัจจุบันก็รวมเกมล่าสุดก็แพ้ต่อเจอร์เกนคล็อปไปทั้งหมดสิบเอ็ดนัดแล้วนะครับแล้วก็เป็นการแพ้ติดต่อกันถึงห้านัดด้วยกันนะครับซึ่งดูเหมือนว่านอกจากว่า นิวคาสเซิลในเรื่องผลงานทีมจะไม่ถูกโฉลกกับทางลิเวอร์พูลแล้วตัวกุนซือเองนะครับเอ็ดดี้ฮาวเองก็ไม่ถูกโฉลกกับเจอร์เกนคล็อปด้วยเหมือนกันนะครับนัดนี้นะครับหลังจบเกมเอ็ดดี้ฮาวนะครับก็บอกออกว่าเขาก็ชมลูกทีมของเขาว่าเล่นกันได้ดีนะครับแล้วก็แต่น่าเสียดายที่พวกเขาไม่สามารถที่จะฉวยโอกาสตอนช่วงที่ลิเวอร์พูลนะครับเหลือผู้เล่นสิบคนนานถึงหกสิบนาทีได้อย่างที่ควรจะเป็นนะครับแล้วก็ความพ่ายแพ้ในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ที่เหมือนเหมือนกับทำ <laughs> มันทำใจได้ยากลำบากเหมือนกันนะครับแต่เขาเองก็ต้องตกตะลึงเหมือนกันนะครับกับจังหวะการเซฟของอาริซงเบเกอร์ซึ่งเขายกให้เลยนะครับว่าเป็นการเซฟประตูที่เหลือเชื่อที่สุดนะครับเท่าที่เขาเห็นด้วยกับตาตัวเองเลยนะครับตั้งแต่เขาเป็นทำงานมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่ก็คือความผิดหวังนะครับของเอ็ดดี้ฮาวนะครับแต่ในส่วนของอาริซงเบเกอร์หลังจบเกมพูดว่าอย่างไรบ้างนะครับเขาก็ค่อนข้างพูดอย่างฉลาดอะสำหรับอาริซงเบเกอร์นะครับเขาเองนะครับก็ถือว่าเขาเองก็พยายามจะบอกกับผู้สื่อข่าวไปเหมือนกันนะครับว่าเกมนัดนี้นะครับ ลิเวอร์พูลแสดงให้ทุกคนเห็นว่าอย่าเพิ่งประมาททีมลิเวอร์พูลนะครับแม้ว่าลิเวอร์พูลจะเหลือผู้เล่นแค่สิบคนแบบนี้นะครับแล้วก็การเล่นต่างๆเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าทีมยังมีความเชื่อมั่นอยู่เสมอนะครับว่าจะสามารถกลับมาสู่เกมของตัวเองได้แม้ว่าจะต้องตกเป็นรองก็ตามนะครับซึ่งในช่วงพักครึ่งเวลานะครับทีมทั้งหมดนะครับพยายามจะคุยกันนะครับหลายๆเรื่องหลายอย่างแล้วก็พยายามปรับปรุงแก้ไขก่อนที่ท้ายที่สุดทีมจะเอาชนะได้แบบนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่อาริซงเบเกอร์ค่อนข้างจะภูมิใจนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมนะครับกับชัยชนะในนัดนี้นัดต่อไปนะครับลิเวอร์พูลเองจะต้องเปิดรัง แอนฟิลด์ของตัวเองต้อนรับแอสตันวิลล่านะครับซึ่งก็ดูกันว่าความเปลี่ยนแปลงในเกมนัดหน้าจะเอาอย่างไรเพราะเฟอร์จิลฟานไดนะครับจะติดโทษแบนทั้งหมดสามนัดด้วยกันนะครับ อิบราฮิมาโกนาเต้จะกลับมาสู่ทีมได้ทันเวลาหรือไม่นะครับหรือ คู่เซนเตอร์แบ็กตัวจริงจะไม่อยู่กับทีมเลยในเกมนัดหน้าแล้วจะเป็นโอกาสของโจโกเมสนะครับ โจเอลมาติปหรือยาเลลควอนซ่าสามคนนี้มีส่วนช่วยเหลือทีมในนัดหน้าต้องมาตามติดกันต่อไปเพราะยังไม่มีการการันตีอะไรออกมานะครับเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับว่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นจากปัญหาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อมากน้อยแค่ไหนแต่ตรงจุดนี้นะครับมันก็เลยทำให้เป็นแรงกระตุ้นนะครับที่อาจจะต้องใช้นะครับเงินเพื่อเดินเข้าสู่ตลาดนักเตะแล้วเพิ่มเติมนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กมาสู่ทีมได้แล้วหรือยังนะครับหลังจากที่หลายๆคนนะครับพยายามที่จะเรียกร้องว่าจุดจุดหนึ่งนะครับของลิเวอร์พูลที่ยังต้องได้รับการเพิ่มเติมในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นก็คือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับก็มาลองดูกันว่าที่สุดแล้วนะครับในช่วงสัปดาห์สุดท้ายนะครับของการเปิดตลาดนักเตะนะครับในฤดูกาลนี้ก็อาจจะถึงเวลาปิดตัวลงแล้วและลิเวอร์พูลจะขยับนะครับกับเรื่องราวเหล่านี้อย่างไรนะครับจะมีการตอบสนองเพราะว่า เปิดหน้าไพ่มาแล้วนี่นะครับว่าตังค์มีนะครับแล้วก็สามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยได้นะครับแล้วจากหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านปอนด์นะครับที่เสนอเพื่อซื้อตัวมอยเซสไกเซโดไปนะครับเพิ่งจะใช้ไปแค่สิบหกล้านปอนด์เท่านั้นนะครับเงินยังมีอยู่นะครับแล้วก็อย่าเพิ่งไปทะลึ่งขายโมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกไปในช่วงเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าผลกระทบอะไรต่างๆมันอาจจะก่อเกิดปัญหาในระยะยาวในฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูลก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าการขายโมซาลาห์ อาจจะเกิดขึ้นในซัมเมอร์หน้าก็น่าจะมีช่วงเวลาที่ทำให้ลิเวอร์พูลมีการเตรียมตัวเตรียมใจกันได้มากกว่านี้อยู่แล้วนะครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวสิ่งต่างๆนานาที่เกิดขึ้นนะครับในเกมที่สร้างความสะใจให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากเลยนะครับก็มีอะไรคืบหน้ามีอะไรน่าสนใจนะครับก็จะเอากลับมารายงานให้เพื่อนๆนะครับแฟนลิเวอร์พูลได้รับทราบกันเหมือนเดิมนะครับเป็นประจำที่เรสแตนแบบนี้แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ